สวัสดีครับ วันนี้พบกับการเฉลยแบบฝึกหัด สองจุดสอง คอควาย หน้า หนึ่งร้อยสี่ บทที่สอง เรื่องสัดส่วนผกผันนะครับ เฉพาะข้อคู่นะครับ ไปกันที่โจทย์เลย ข้อสอง ถ้าตัดผ้าพับหนึ่งออกเป็นชิ้น ให้แต่ละชิ้นยาว สิบแปด นิ้ว จะได้ผ้า ยี่สิบ ชิ้น อยากทราบว่าถ้าตัดผ้าพับนี้ออกโดยให้แต่ละชิ้นยาว สิบสอง นิ้ว จะได้ผ้าทั้งหมดกี่ชิ้น วิธีคิดนะครับ กำหนดให้ตัดผ้าสิบ ชิ้นละ สิบสอง นิ้วเนี่ย จะได้ผ้า P ชิ้นนะครับ เอามาสร้างตารางได้แบบนี้ ความยาวผ้าที่ตัด สิบแปด นิ้ว ได้ผ้า ยี่สิบ ชิ้น ความยาวผ้าที่ตัด สิบสอง นิ้ว ได้ P ชิ้นนะครับ ดูนะครับ ยิ่งความยาวผ้ามากจะได้ชิ้นผ้าน้อย ยิ่งความยาวผ้าน้อยจะได้ชิ้นผ้ามาก แบบนี้เป็นสัดส่วนผกผัน เมื่อเขียนเป็นสัดส่วนให้สลับกัน เห็นไหมครับ แปดต่อสิบสอง นะครับ เท่ากับสลับนะครับ กลายเป็น P ต่อ ยี่สิบ นะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็ดำเนินการแก้สมการนะครับ นำ ยี่สิบ คูณทั้งสองข้างของสมการนะครับ เสร็จแล้วคิดเลขนะครับ ได้ P เท่ากับ สามสิบ ดังนั้นถ้าตัดผ้าชิ้นละ สิบสอง นิ้ว จะได้ผ้าจำนวน สามสิบ ชิ้นครับ ข้อที่สี่ ประธานชุมชนเตรียมอาหารไว้จำนวนหนึ่งสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ถ้ามีผู้ประสบภัย ห้าสิบ คน อาหารที่เตรียมไว้จะเลี้ยงผู้ประสบภัยได้ สิบสอง วัน ถ้ามีผู้ประสบภัย เจ็ดสิบห้า คน อยากทราบว่าอาหารที่ประธานชุมชนเตรียมไว้นี้จะเลี้ยงผู้ประสบภัยได้กี่วัน วิธีคิดนะครับ กำหนดให้อาหารสามารถเลี้ยงผู้ประสบภัย เจ็ดสิบห้า คนได้ในเวลา x วัน จากนั้นเราก็นำมาเขียนเป็นตาราง จำนวนผู้ประสบภัย ห้าสิบ คนเลี้ยงได้ สิบสอง วันนะครับ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นวัน สิบสอง วันนะครับ เจ็ดสิบห้า คนได้ x วัน นะครับ จากนั้นก็ยิ่งคน คนน้อยนะครับก็จะเลี้ยงอาหารได้หลายวัน คนเยอะ จะเลี้ยงอาหารได้น้อยวันลง ดังนั้นแบบนี้เป็นสัดส่วนผกผัน เมื่อเขียนสัดส่วนต้องเขียนสลับกันนะครับ เป็น ห้าสิบ ต่อ เจ็ดสิบห้า กับ x ต่อ สิบสอง นะครับ เสร็จแล้วดำเนินการแก้สมการนำ สิบสอง คูณทั้งสองข้างของสมการ นะครับ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็คิดเลขนะครับ คิดเลขแล้วได้ x เท่ากับ แปด ดังนั้นถ้ามีผู้ประสบภัย เจ็ดสิบห้า คนเนี่ย ก็จะสามารถเลี้ยงอาหารเขาได้เพียง แปด วันครับ ข้อสุดท้ายข้อที่หก ในการตรวจจับอัตราเร็วของรถยนต์บนท้องถนน สำหรับระยะทางคงตัวระยะหนึ่ง ตำรวจทราบว่ารถที่แล่นด้วยอัตราเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะใช้เวลาแล่นในระยะทาง หก วินาที ถ้ารถคันหนึ่งใช้เวลาแล่นบนระยะทางดังกล่าว เพียง ห้า วินาที รถคันนั้นแล่นด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ วิธีคิดนะครับ กำหนดให้รถยนต์ใช้อัตราเร็ว v กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล่นผ่านระยะทางนั้นด้วยเวลา ห้า วินาที นำข้อมูลมาเขียนตาราง ก็จะได้ว่าอัตราเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลา หก วินาที อัตราอัตราเร็ว v กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลา ห้า วินาทีนะครับ ดูนะครับ จากการสังเกตจะพบว่ายิ่งอัตราเร็วน้อย ก็ใช้เวลามาก อัตราเร็วมากก็ใช้เวลาน้อย แบบนี้เป็นสัดส่วนผกผันครับ เวลาเขียนสัดส่วน ก็ต้องสลับกัน ห้า ห้าสิบ ต่อ v เท่ากับ หก อ่า เท่ากับ ห้า ต่อ หก นะครับ จากนั้นดำเนินการแก้สมการนะครับ นำ v คูณทั้งสองข้างของสมการเพื่อให้ v กลับไปขึ้นไปด้านบน นำ หก คูณทั้งสองข้างของสมการ นำ ห้า หารทั้งสองข้างของสมการ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คำนวณ ได้ หกสิบ นะครับ ดังนั้นรถยนต์แล่นด้วยอัตราเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จึงจะสามารถผ่านระยะทางนั้นในเวลา ห้า วินาทีครับ